สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง พี ดี Auto Car จะขอพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวสุดแกร่งที่หลายคนตามหา กับเจ้า Isuzu vega สามจุดศูนย์ Turbo คันนี้เลยครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี โฟร์ Wheel ไว้ใช้งานลุยๆ หรือจะใช้ในเมือง คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งาน จะเป็นยังไงบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถเลยนะครับ โคมไฟหน้าได้เป็นโคมแก้วแบบ multi-reflector หรือเรียกอีกชื่อว่าโคมแบบจานฉาย ไฟหน้ายังใสยังดูดีครับ ไม่ได้มีรอยแตกหรือร้าวครับ กระจังหน้าก็ยังสภาพดี โลโก้ Isuzu ยังโดดเด่นเป็นสง่าครับ กันชนหน้าเดิมๆ ก็ไม่มีร่องรอยการชนครับ ไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ตรงกันชน ก็ยังทำงานครบปกติครับ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีจริง ๆ ครับ มาต่อกันที่ด้านข้างรถนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามองแล้วดูสมบุกสมบันมากๆครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ อย่างสภาพดี มือจับประตูเป็นแบบโครเมียม ยังใช้งานได้ปกติทุกบานเลยครับ มีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ กันแดดกันฝนได้ดีเลยทีเดียว ล้อเป็นล้อแม็กสีดำเข้ากับตัวรถมากๆครับ มาพร้อมยางดอกหนาๆ ยังใช้งานต่อได้อีกนานเลยนะครับ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้แข็งแรงครับ ขึ้นลงสะดวก ฟิล์มรอบคันก็ดำสนิท ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ดีครับ ส่วนสภาพสีรถโดยรวมเนี่ย ต้องบอกว่ายังสวยเลยครับ สีทองคล้ายๆ สีเบจแบบนี้ดูคลาสสิกดีนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวบ้างตามกาลเวลา แต่โดยรวมแล้วยังเงาและน่าขับมากๆครับผม มาดูที่ด้านหลังรถกันบ้างครับ ไฟท้ายยังสมบูรณ์ดีไม่มีรอยแตกร้าวเลยครับ ฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติ มีโลโก้ สามจุดศูนย์ เทอร์โบ บอกให้รู้ว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะ เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะ ประมาณนี้นะครับ กันชนท้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีครับ ที่สำคัญเลยคือมีล้ออะไหล่ติดมาให้พร้อมครับ ใช้งานสะดวก ดูดีมีสไตล์มากๆครับผม พร้อมลุยทุกเส้นทางจริง ๆ ครับคันนี้ เปิดฝากระโปรงมาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบของ Isuzu ครับ โดยเครื่องยนต์รุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันครับ สภาพเครื่องยนต์ยังแห้งๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มให้เห็น สภาพห้องเครื่องโดยรวมถือว่าสะอาดเลยครับผม สตาร์ทเครื่องติดง่าย เดินเบานิ่งๆ ไม่มีอาการสะดุด เร่งแล้วก็ตอบสนองดีมากครับ ใครที่ชอบเครื่องดีเซลแรงๆ ทนทน คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่หลายคนอยากเห็น นั่นก็คือภายในรถครับผม เบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพอย่างดีเลยครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ภายในสีโทนเทาครับ ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายตาดีนะครับ พวงมาลัยสีก้านสีดำดูสปอร์ตดีครับ การจับกระชับมือ เกียร์เป็นแบบธรรมดานะครับ เข้าเกียร์ง่ายไม่ติดขัด ออปชั่นต่างๆ เช่น แอร์ วิทยุ กระจกไฟฟ้าก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม หน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังชัดเจน ตัวเลขต่างๆ มองเห็นง่าย ส่วนเลขไมล์คันนี้วิ่งไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร โดยประมาณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Isuzu vega สามจุดศูนย์ Turbo คันนี้ สภาพโดยรวมต้องบอกว่าสวยมากๆครับ เหมาะสำหรับคนที่มองหารถ เอส ยู วี ราคาไม่แพง แต่ได้ความแข็งแกร่ง ทนทานและพร้อมลุยทุกเส้นทาง คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถมาดูรถได้ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ ขายราคาพิเศษเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ